เป็นสัปดาห์แรกที่พบกันบนหน้าจอ jkn 18 นะครับเนื้อหาสาระก็ยังคงอัดแน่นเหมือนเดิมวันนี้เรียบเรียงมาเนี่ยเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องที่มีแฮชแท็กอยู่ในโลกออนไลน์เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมากรณีกระแสตีกลับคุณเจี๊ยบอมรัตน์กับแฮชแท็กอมรัตน์หยุดคุกคามประชาชน
ค่ะ ค่ะ แล้วก็โหเรียกว่าหลายคนนะตั้งคำถามเยอะมากมันย้อนแย้งกับนโยบายพรรคก้าวไกลย้อนแย้งกับที่คุณเจี๊ยบเคยได้พูดไว้หรือไม่อย่างไรนะคะแล้วก็อีกหนึ่งประเด็นกรณีคุณช่อพรรณิการเนี่ยถูกตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิตพรรคก้าวไกลออกมาชี้แจงออกมาพูดถึงประเด็นนี้แต่บางอย่างข้อเท็จจริงนั้นอาจจะไม่ได้ตรงกับกรณีที่เกิดขึ้นเดี๋ยวนี้จะมาขยายกันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไรกันแน่
โอ้โห ครับ ครับถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย <laughs> ไปดูเรื่องแรกกันก่อนนะฮะกับแฮชแท็ก อมรัตน์ หยุดคุกคามประชาชน
โอ้ย
โอ้โหมาได้อย่างไร
ค่ะ
คือเอาอย่างนี้ปกติแล้วเนี่ยคือแฮชแท็กเนี่ยมาจาก Twitter ด้วยนะ
ใช
มาจาก
่
X
เดี๋ยวนี้เขาเป็น X แล้ว
Twitter โบราณเป็นแพลตฟอร์ม X แล้วคือปกติเนี่ยอะไรก็ตามที่อยู่ในโลกออนไลน์ในเวลาปั่นแฮชแท็กแล้วมันได้มันจะสำเร็จเนี่ยพูดตรงๆก็น่าจะเป็นฝั่งส้ม
ค่ะ
ก้าวไกลหรือ FC เขาอยู่แล้วแต่ปรากฏว่าแฮชแท็กนี้เนี่ยก็เกิดขึ้นมาได้ลักษณะเหมือนกับว่ากระแสตีกลับ แต่ก็มันก็มีภาพข่าวอะไรออกมาแล้วว่าก่อนหน้านี้คุณเจี๊ยบก็ออกมาเหมือนกับว่ายอมรับแล้วนะว่าขอโทษที่ทำให้สังคมเนี่ย
ค่ะ
toxic
ใช่ฉันก็จะหยุดแล้วล่ะเรื่องแบบนี
ค้รับ
แต่ว่าประเด็นที่มาที่ไปเนี่ยมันเริ่มต้นจากอย่างไรอันนี้ต้องบอกว่าถ้าจะใช้คำว่ามวยถูกคู่ระหว่างด้อมส้มนะคะกับทางด้านของแฟนคลับของพรรคเพื่อไทย
ครับ
ก็น่าจะเป็นคุณเจี๊ยบอมรัตน์แล้วก็คุณปีใหม่นี่แหละ
จริง จริงอันนี้คือประเด็นเนี่ยประเด็นมันอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมฮะคือ วันนี้เนี่ยถ้าเรามองข้ามแฮชแท็กนี้ไปเนี่ยสงครามระหว่างส้มกับแดง
ค่ะ
game on ฮะ เริ่มขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการนี่คือเห็นได้ชัดเลยเพราะอะไรเพราะว่าทำไมเนี่ยเรียกว่าทำไมคุณเจี๊ยบอมรัตน์ถึงหัวเสียกับการโพสต์ของคุณปีใหม่ได้ขนาดนี้ทั้งๆที่เอาจริงๆแล้วเนี่ย คนที่โพสต์ว่าคุณเจี๊ยบอมรัตน์อาจจะว่าตรงแล้วก็แรงกว่านี้
ค่ะเอามี
มันน่าจะมีอีกถูกต้องไหมแล้วทำไมต้องเป็นคุณ
ใช่ใช่ใช่ ปีใหม่
ปีใหม่ปีใหม่เพราะอะไรเพราะว่าเขาเป็น FC เสื้อแดงตัวยงว่าอย่างนั้นใช่ไหมล่ะทีนี้เนี่ยไปดูนะครับว่าแฮชแท็กนี้ได้มายังไงคือคุณเจี๊ยบอมรัตน์เนี่ยเปิดเผยข้อมูล เรียกว่าเป็นข้อมูล PDPA อ่ะ
อ๋อใช่ใช่การเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวส่วนบุคคลค่ะ
เข้าข่ายไหมล่ะก็ ใช่ไหมคือมัน ของเขาว่าเนี่ยเจ้าของ Facebook Twitter New Year อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเขาพูดถึงเรื่องของว่าไปที่ทำงานมาแล้ว
ค่ะ
แล้วเขาบอกเขารับเองนายจ้าง แบบให้ทำทันบน
อืมหรือ
เนี่ยเห็นไหม คือพนักงานที่ไหน
ทำงานที่ไหนยังไง
เนี่ย
บ้านอันนี้ไม่ได้เลยนะ
คือเหมือนถ่ายให้ดูเลยว่า
อยู่แถวๆนี้นะ
อยู่เท่านี้
ใช่ซึ่งถ้าเกิดว่าใครไปซูมไปเห็นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการละเมิดสิทธิของคนอื่นเขา
ใช่มันเป็นการคุกคามหรือเปล่าใช่ไหมสมมุติเราต้องมองย้อนกลับมาที่ตัวเราเองด้วยนะว่าสมมติถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราเจออย่างนี้เนี่ยมีคนไปถ่ายรูปบ้านเราที่อยู่เราแล้วไปโพสต์ว่าอยู่ตรงนี้นะ
ก็นี่คุกคามเรานะ
เราก็มีสิทธิ์ที่จะต้องคิดกังวลได้ว่าอุ๊ยจะโดนอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ
แล้วเนี่ยหลังจากที่ไปที่บริษัทที่ทำงานของคุณปีใหม่มาแล้วเนี่ยก็เหมือนกับว่าหน้าบริษัทน่าจะคุยไลน์คุณเจี๊ยบบริษัทบอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจเนี่ยวันนี้เราสอบสวนละว่ากระทำผิดก็จะดำเนินการตามวินัยของพนักงานตามระเบียบบริษัทคุณเจี๊ยบก็น่าจะตอบว่าขอบคุณมากค่ะ เนี่ยฮะ ไปเยี่ยมนิวเยียที่โรงงานมาเนี่ย คือเป็นการแสดงให้เห็นเลยว่าฉันตามหาเธอเจอนะฉันรู้ข้อมูลของเธอนะว่าเธออยู่ที่ไหนอย่างไรเนี่ยแลกบัตรไปคุณเจี๊ยบอมรัตน์ที่ชี้แจงก็บอกว่าฉันไม่ได้คุกคามนะนี่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณเจี๊ยบ
ค่ะ
คุณเจี๊ยบก็บอกฉันก็ไม่ได้คุกคามฉันไปเนี่ยฉันแลกบัตรก็จริง มีบัตรนะแลกบัตรอะไรเข้าไป
ให้รู้ว่าฉันมีตัวตนฉันแลกบัตรเข้าไปหา
แค่ไปเยี่ยมที่โรงงานไม่ได้ไปคุกคาม
ค่ะ
เป็นไฟฉายเราอย่างนี้ก่อนค่อยๆไล่เรียงไปนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยอันนี้ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งไฮไลท์อยู่ตรงนี้คือ คุณเจี๊ยบเนี่ยก็น่าจะแคปโพสต์ต่างๆที่รู้สึกว่าหมายถึงตัวเองมาลงแล้วก็ได้บอกว่าผู้โพสต์นั้นเนี่ยชื่อ
ชื่ออะไร
อะไรยังไงบ้านอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ไหน
แล้วเขียนข้อความนี้มันสำคัญตรงนี้ ดิฉันยินยอมให้ข้อมูลเพิ่มเติมก็คือชื่อนามสกุลจริงภาพถ่ายอื่นๆผู้ที่รับผลกระทบจาก toxic และหมิ่นประมาทจากบุคคลนี้ เห็นไหมฮะแต่มันมีดอกจันอยู่ว่าขออนุญาตแก้ไขโพสต์ใหม่ ทำไมถึงแก้ไขผมก็เลยอยากรู้เลยเข้าไปดูซะหน่อยว่าเอ้าแล้วจริงๆต้นโพสต์ก่อนหน้านี้เนี่ยเขียนอะไรลงไป ในต้นโพสต์ก่อนหน้านี้สิ่งที่หายไปก็คือลบชื่อบริษัทที่ทำงาน
อืม
ของผู้ใช้ Facebook ที่ชื่อว่าปีใหม่ปีใหม่ออก
ค่ะ
แล้วก็ลบชื่อ แม่
มีชื่อคุณแม่ด้วย
มีชื่อแม่ด้วยบอกชื่อแม่บอกบ้านด้วยอ่ะในโพสต์แรกอ่ะ
อืม
ในโพสต์แรกก่อนทัวร์ลงกระแสตีกลับอ่ะแล้วหลังจากนั้นอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะก็อนุมานได้ว่า
ค่ะ
คุณหลังจากที่คุณเจี๊ยบเนี่ยไปที่บริษัทที่ทำงานมาแล้วเนาะไปคุยมาแล้วก็น่าจะได้คำตอบอะไรที่พึงพอใจแล้วแหละก็เลยไปลบชื่อบริษัท
อืม
ออกจากโพสต์หรือบริษัทอาจจะต้องขอถูกไหมว่า
ค่ะ ว่า
คุณเจี๊ยบ
ไม่เอาได้ไหมไม่เขียนได้ไหม เดี๋ยวบริษัทจะคุยให้กับเจ้าตัว
เจ้าตัวก็ลบให้แล้วก็ตั้งค่าอันใหม่แล้วก็แต่เจ้าตัวก็บอกนะว่าขออนุญาตแก้ไขโพสต์ใหม่เนี่ยตัดข้อมูลนายจ้างและรายละเอียดบางประการออกไปบางประการที่ว่าก็คือชื่อแม่ฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่อันแรกเนี่ยมันอาจจะถูกแคปไปแล้วไงมันถูกแคป่ไปแล้วแหละมันกดดูในประวัติแก้ไขก็ได้เอาอย่างนี้
อา ใช อ๋อถ้าเกิดว่าใครเข้าไปดูมันดูได้อยู่
ใช่ไงอันนี้เราเบลอร์ไปนะคุณผู้ชมที่มันแบบเงียบๆไม่ใช่เงียบที่มันหายไปเนี่ย
อามัน
นี่คือเราเบลอละ คือถ้าไม่เบลอเนี่ยมันเห็นหมดเลยอ่ะ
ก็ชัดเจนว่ามันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลที่ถูกโพสต์ในพื้นที่สาธารณะ
แต่คุณเจี๊ยบบอกไม่ใช่นะ แต่ทีนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณเจี๊ยบเหมือนกันว่าสิ่งที่นำมาสู่การที่คุณเจี๊ยบต้องทำอย่างนี้อย่างที่เขาชี้แจงนี่คืออะไรเขาบอกโอ้โหโดนโพสต์ ฉันโดนโพสต์ ว่ามาตลอด
คือลักษณะข้อความภาพอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะบ่งบอกว่ามันหมายถึงคุณเจี๊ยบหรือเปล่าเนี่ยเหรอ
แต่เจ้าตัวคนโพสต์อ่ะคุณปีใหม่ปีใหม่เนี่ยเขา ให้สัมภาษณ์กับรายการคุณสรยุทธ์เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้หมายถึงคุณเจี๊ยบนะ ไม่ได้หมายถึงคุณเจี๊ยบอมรัตน์เขายืนยันอย่างนั้นแต่ข้อเท็จจริงอย่างไรนี่ก็แล้วแต่วิจารณญาณของคุณผู้ชมยกตัวอย่างอย่างเนี้ยเป็นสัตว์อย่าเสียสัตว์ อีเจี๊ยบนครสถุนไม่ใช่เจี๊ยบเห็นไหม
ใช่เขาก็ไม่ได้พิมพ์ว่าชื่ออะไร
อีเจี๊ยบเนี่ยเจี๊ยบลิงไหมหรืออะไรเขาอาจจะหมายถึงลิง เนี่ย อมรัตน์หรืออมนุษย์อะไรอย่างเงี้ย
หรืออมนุษย์
แล้วมันมีหลายอย่างหลายอย่างเอาอย่างนี้แล้วกันนะคุณเจี๊ยบก็เลยรู้สึกว่าแต่คุณเจี๊ยบอมรัตน์เขารู้สึกว่ามันหมายถึงฉัน
ค่ะ
เขาไม่ยอม
<laughs>
มันก็เลยนำมาสู่เหตุการณ์ที่เป็นแฮชแท็กแบบนี้
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเรื่องนี้นะครับไปถึงนี่ฮะนางแบกแม่แขกคำปากา
แม่แขกแม่แขก
แม่แขกรูปนี้สวยนะคะเนี่ย แม่แขกคำปากาก็เลยบอกว่าไอ้สิ่งที่ได้เห็นข่าวว่าคุณเจี๊ยบเนี่ยเหมือนกับว่าไปหาคุณปีใหม่ที่บ้านหรือไปที่บริษัทอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
ของจริงไหม
ของจริงหรือเปล่ามีใครใส่ร้ายคุณเจี๊ยบอมรัตน์หรือเปล่า ตัวดิฉันเองก็ไม่เห็นด้วยกับการแสดงความคิดเห็นของผู้ที่ใช้ชื่อว่าปีใหม่ แต่มันเป็นสิทธิของเขาที่จะพูดเช่นเดียวกับ hate speech มากมายที่ดิฉันได้รับมันเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานในฐานะคนสาธารณะเท่านั้นเอง เอาตรงนี้ก่อนอันนี้ก็จริงนะเอาจริงๆเนี่ยคุณแขกคำปากาก็ถูก hate speech หลายอย่างเหมือนกัน
ใช่ ค่ะก็เจอข้อความคุกคามในบางอย่างเหมือนกันแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือคุณสุนัย
ครับ
Human Rights Watch เนี่ยนะคะก็บอกว่าแท็กไปถึงทางพรรคก้าวไกลบอกว่าจริงๆแล้วพรรคก้าวไกลเนี่ยมีนโยบายแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยพูดถึงเรื่องของการใช้ศาลเตี้ยเรื่องของการล่าแม่มดมาตลอดอันนี้พรรคก้าวไกลเนี่ยไม่ควรเพิกเฉยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับ
เพราะมันเป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพถ้าเกิดว่าใครถูกกล่าวหาถูกว่าคุณก็ต้องใช้สิทธิทางกฎหมายไปฟ้องร้องเอาทำแบบนี้มันไม่สมควร
แต่ใดๆคุณเจี๊ยบก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วว่าขอโทษสังคมนะไม่ได้ขอโทษคุณปีใหม่นะ
ค่ะ
ขอโทษสังคมที่อาจจะทำให้เรื่องนี้มัน toxic นะครับแต่ทำด้วยสติและคิดว่าคุ้มค่าเหมือนเป็นไฟฉายส่องแสงให้เห็นว่าเป็นใครเพื่อป้องปรามไม่ให้คนนี้ทำร้ายใครด้วยการโพสต์ เพราะถ้าปล่อยให้อยู่ในมุมมืดก็จะทำไปอีกเรื่อยๆในมุมคุณเจี๊ยบว่าอย่างเงี้ยไปฟังจากปากคุณเจี๊ยบอีกสักทีนึงฮะ
ยังไม่ได้ทำยังเพราะมันเพิ่งเกิดเมื่อวานเมื่อคืนนี้เองค่ะยังไม่ได้เจอใคร
แต่ก็ยินดีให้ตรวจสอบ
ค่ะ ไม่มีปัญหาค่ะก็ ทำไปด้วยสติแล้วก็สิ่งที่ทำก็คิดว่าคุ้มค่าด้วยนะคะ
ทีนี้หลังจากที่พี่เจี๊ยบโพสต์
ก็เอาคนที่อยู่ในเงาดำมืดที่ไม่มีใครรู้จักเนี่ยออกมามีแสงก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นไฟฉายส่องแสงไปให้คนได้เห็นว่าใครเป็นใคร มีตัวตนมีอาชีพอะไรก็น่าจะได้เป็นการป้องปรามไม่ให้ไปทำร้ายใครด้วยการโพสต์ แบบเดิมที่เคยกระทำมาอีกนะคะถ้าปล่อยให้อยู่ในมุมมืดก็ทำอะไรก็ได้ตามสบายไปเรื่อยๆ
เห็นไหมล่ะ เป็นไฟฉาย
จะได้แบบเป็นตัวอย่างอย่างเงี้ยเหรอแบบส่องให้เห็นว่านี่คือตัวอย่างการทำแบบนี้อย่างเงี้ยเหรอ
แต่คิดในอีกในหนึ่งคือ คุณเจี๊ยบอมรัตน์อาจจะอยากเรียกว่าก็ต้องแสดงแสนยานุภาพสักหน่อยว่าอย่ามาเล่นกับฉันนะ
ค่ะ อืม
ฉันหาเธอเจอนะ
ค่ะ
เงี้ยก็อาจจะต้องเตือนไปถึงคนอื่นด้วยหรือเปล่าที่ เรียกว่าพยายามที่จะคอยแซะคอยอะไรคุณเจี๊ยบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เรื่องนี้พอเป็นข่าวออกมาปุ๊บเนี่ยนะครับเป็นเรื่องออกมาอีกคุณปีใหม่ ก็มีการโพสต์ Facebook อีกแล้วก็ไล่เรียงมาคือในโพสต์เนี่ยเธอก็อธิบายยาวแต่ใจความก็คือว่าเหมือนเธอก็ย้อนกลับไปที่คุณเจี๊ยบอมรัตน์แล้วก็พรรคก้าวไกลเองนะฮะว่าอ้าวนึกว่าทำได้อ่ะ
อ๋อเพราะว่าพรรคก้าวไกลก็ทำบ่อยๆ
ที่ทำเนี่ยเพราะว่าเลียนแบบพฤติกรรม
อืม
เจี๊ยบอมรัตน์นั่นแหละเพราะอะไรเพราะนี่เขาไปขุดอันนี้เอามาจาก
ค่ะ
Facebook นะของคุณปีใหม่นะเนี่ยไล่เรียงมาเองเลยเนี่ยว่า
อ๋อเนี่ยคุณ
พรรคก้าวไกลหรือคุณเจี๊ยบเองเนี่ยเคยโพสต์อะไรเอาไว้อันนี้ตอนแถลงนโยบายเห็นไหม
อืม ใช
รังสิ่มันต์โรมใช่ไหม
รังสิมันต์โรมค่ะทำเป็นแบบแบรนเนอร์
ตัดต่อภาพคุณเศรษฐาเหมือนฉีกตรงตาฉีกหน้าอะไรอย่างเงี้ย
แต่ ใช่ อ่า หรืออันนี้อ่ะ
โอ้อันนี้หนักเลยสวมีไว้ทำไม
ซองมี
แล้วดูภาพสิฮะภาพก็คือหน้าเป็นบิ๊กป้อมอ่ะ
อ่ะใช่
หน้าลุงป้อมอ่ะ
นะหรือว่าอันนี้อาจจะพูดถึงลุงป้อมเนี่ยก็มีบอกว่าอะไรเนี่ยชู3นิ้วแค่ลูกเสือถ้านิ้วป้อมป้อมสั้นๆก็แค่ลูกหมา
เนี่ย
โอ้
คุณเพชรกรุณพลอย่างเงี้ย ตามหาอาสาสมัครช่วยเพชรกรุณพลหาเสียง
ภาพข้างหลังเห็น
จับโกงเลือกตั้ง
และภาพข้างหลังอ่ะ
เป็นคุณศิระ
ใช่
แล้วเหมือนน่าจะซอมบี้ไหมแต่ว่าคุณศิระก็ฟ้องร้องอยู่
อันนั้นคือของพรรคก้าวไกลเหมือนกันรู้หรือไม่มีตลกศาลรัฐธรรมนูญเรียนจบมหาวิทยาลัยห้องแถว โอ้โห
แล้วก็ทำเป็นอย่างนี้ขึ้นมาก็พูดง่ายๆก็เหมือนล้อเลียนศาล
ค่ะ ใช่เราเรียนศาล
ใช่ไหมฮะ อันในมุมมืดๆตรงนี้จริงๆอันนี้แรงนะคือในข่าวเนี่ยเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังคือเขาเขียนว่านายกบิ๊กตู่เปยลูกน้องเตือนผมมาตลอด ทำนั่นทำนี่เนี่ยกลัวผมถูกหลอกไม่รู้เพราะหน้าตาผมมันไม่ฉลาดหรือไงนี่อาจจะเป็นแบบข่าวที่ไปโพสต์มา
ค่ะ
และคุณเจี๊ยบอมรัตน์ก็น่าจะโพสต์ข่าวนี้ แล้วก็เขียนว่าใช่
อืม อืม
นี่อันมืดๆเนี่ยเห็นไหมอันนี้เราขึ้นอินเสิร์ตเต็มให้ดูแล้วก็ติดแฮชแท็กว่าไล่ประยุทธ์สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นพฤติกรรม
ค่ะ
ที่คุณเจี๊ยบอมรัตน์เองหรือว่าพรรคก้าวไกลเอง
พรรคก้าวไกล ค่ะ
เคยเคลื่อนไหวมาตลอดในลักษณะของการเนี่ยตัดต่อภาพหรือการใช้
ใช้คำพูด
hate speech ใช่ไหมแล้ววันนี้อันนี้สังคมก็เลยมีสิทธิ์ที่จะตั้งคำถามกลับไปว่าแล้ววันนี้พอคุณเจี๊ยบอมรัตน์เนี่ยโดนบ้างโดนแบบโดนหนักๆเข้าไปบ้างเนี่ยเหมือนรับไม่ได้
ใช่
ทั้งที่ตัวเองก็เคยทำ
แล้ว ใช่
แล้วไอ้เรื่องนี้เองเนี่ยคุณปีใหม่ก็ถึงเอามาย้อนไงว่า ก็นึกว่าทำได้อ่ะก็เห็นคุณเจี๊ยบอมรัตน์ทำมาตลอดแล้วก็ อันนี้ตัวอย่างนะจริงๆมีเยอะกว่านี้ ทีมงานถามผมว่าเอาหมดไหมเอาหมดเนี่ยวันนี้พูดไม่หมดก็เลยเอาคัดมา
ค่ะ
ได้แค่นี้
แต่คืออย่างที่บอกไงว่าพอมีการกระทำแบบนี้แต่ว่าสิ่งที่พรรคก้าวไกลหรือว่าคุณเจี๊ยบอมรัตน์เองเนี่ยออกมาเคลื่อนไหว ตลอดเวลาที่ผ่านมาคือคำว่าอย่าหยุดคุกคามประชาชนหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของการล่าแม่มดขบวนการต่างๆไม่ควรมี
ใช่ เนี่ยเดอะเมตตาดีเขาก็เลยไปโคลสมาเนี่ยฮะข่าวเก่าจอสอบการใช้พรกฉุกเฉินคุกคามสิทธิประชาชนแล้วไปดูในโพสต์ที่คุณอมรัตน์เคยเขียนเอาไว้เห็นไหม
เอาเป็นวงแดงๆนี่เนาะ
เอาในวงแดงเลย
เราเป็นบุคคลสาธารณะประชาชนวิจารณ์ได้
อ้าว แล้ว
อ้าว
วันนี้วิจารณ์ไม่ได้แล้วเหรอฮะทำไมคุณปีใหม่ถึงถูกคุกคามอย่างเงี้ย
หรือแม้กระทั่งเนี่ยในโปรไฟล์ของคุณเจี๊ยบอมรัตน์เนาะ
ครับ
บอกว่าพิจารณาศึกษาและแก้ไขปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนนี่ก็
คำถามก็กลับไปแล้วการที่คุณเจี๊ยบบุกไปหาที่บ้านไปหาที่ทำงานมันเป็นการละเมิด
ละเมิดสิทธิ์เขาไหม
ไหม เห็นไหมล่ะ
ค่ะ
นี่เดอะเมตตาดี ทำโพสต์มาที่คุณเจี๊ยบเคยพูดในสภาสิ่งใดวิจารณ์ไม่ได้สิ่งนั้นเสื่อมลงเป็นธรรมดา
โอ้
ขอบคุณนะคะที่กล้าจะสอนหนู นี่ฮะมันก็เลยเอามาย้อนแย้งกันตรงเนี้ยที่ทางเพจเขาทำมา
ค่ะ
และตัวย่อคืออะไรอตอ
อตอหอ
หอ อะไรไม่รู้นะ
เราไม่ต้องแปลแล้วกันเนาะ
ไม่รู้ผมก็แปลไม่ได้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ
อันนั้นก็เหมือนกันอะไรนะเห็นต่างเป็นสิทธิ์ไม่ผิดกฎหมาย
ไป ดูหน้าต่อไปดีกว่าเราจะได้เห็นชัดเจนเลย ไอ้เรื่องนี้สำคัญนี่
ค่ะ เห็นต่างเป็นสิทธิ์ไม่ผิดกฎหมายหยุดคุกคามคนเห็นต่าง
ครับ
หยุดทำร้ายคนเห็นต่าง
แล้วมีภาพคุณเจี๊ยบอมรัตน์ใส่เสื้อประเทศกูมีแฮชแท็กหยุดทำร้ายคนเห็นต่าง
โอ้โห
เอาอย่างนี้ เห็นไหมล่ะคำถามมันก็จะย้อนกลับไปที่คุณเจี๊ยบแล้วครับว่าวันนี้พูดง่ายๆคือคุณปีใหม่เนี่ยก็อาจจะ เห็นต่าง กับคุณเจี๊ยบหรือพูดง่ายๆเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ชอบคุณเจี๊ยบแบบที่คุณเจี๊ยบอมรัตน์มีสิทธิ์ที่จะไม่ชอบคนอื่นคนนั้นคนนี้เหมือนกันแต่แค่ว่าวิธีการแสดงออกของคุณปีใหม่ปีใหม่นั้น
ค่ะ
มันอาจจะไม่ชอบใจคุณเจี๊ยบหรือเอาจริงๆแล้วมันก็อาจจะไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง
ค่ะ
แต่ใดๆก็ตามถ้าคุณเจี๊ยบรู้สึกว่า ได้รับผลกระทบจากโพสต์เหล่านั้น
ใช่
จากภัยโซเชียลเหล่านั้นสิ่งที่จะจัดการได้ก็คือกฎหมาย
กระบวนการทางกฎหมายคุณก็ไปฟ้องร้องเอาได้หมดเลย
แต่คุณเจี๊ยบให้สัมภาษณ์เขาบอกว่ามันช้า ฉันจำในฉันปกป้องตัวเองอยู่
คุณเจี๊ยบก็เลยถือไฟฉายแล้วไปเองอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรอย่างนั้นน่ะแต่ว่าเห็นไหมมันก็เลยจะกลายเป็นตัวอย่างไหมเพราะว่าคุณเจี๊ยบเนี่ยก็ถือว่าเป็นระดับโอ้โหแกนนำนะ
ใช่ค่ะ
ผู้ขับเคลื่อนก้าวไกลนะ
หรือถ้าเกิดว่าตำแหน่งล่าสุดก็ที่ปรึกษา รองประธานสภาคนที่1
แล้วถ้าเกิดว่าเยาวชนหรือว่าคนรุ่นใหม่ที่ว่าเป็นกลุ่มฐานเสียงของก้าวไกลเนี่ยเห็นแบบนี้แล้วว่าอ้าว คุณเจี๊ยบทำได้
ทำไมทำได้ งั้นพวกหนูก็ทำได้เหมือนกัน
งั้นถ้าวันหลังเนี่ยมีใครโพสต์ด่าเราแล้วเราไม่พอใจเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ทำแบบนี้ได้ใช่ไหมเนี่ย
อืม
เพราะว่าคุณเจี๊ยบอมรัตน์เนี่ยแม้ว่าวันนี้ไม่ได้เป็นสสเนี่ย
ค่ะ
แต่ก็ยังเป็นเขาเรียกว่าก็เหมือนเป็นแกนนำนั่นแหละของก้าวไกลเขายังทำได้เลยเห็นไหมฮะสังคมมีสิทธิ์ตั้งคำถามสังคมมีสิทธิ์สงสัยแบบนี้เนี่ยหรือแม้กระทั่งโพสต์ก่อนหน้าเนี่ยกสม.อยากเพิกเฉยต้องไปสังเกตการผู้ชุมนุมตอนนั้นมีการชุมนุมขับไล่รัฐบาล ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยใช่ไหมฮะแล้วคุณเจี๊ยบก็ใช้คำว่าเนี่ย มีการคุกคามประชาชนโดยเจ้าหน้าที่รัฐ
เขาจะมีคำพูดนี้ตลอดไง
เขาก็ใช้คำพูดนี้มาตลอดว่าคนนั้นคนเนี่ยมีการคุกคามประชาชนวันนี้เนี่ยพอพูดได้ง่ายคุณปีใหม่เหมือนถูกคุกคาม
คุกคาม
มันก็เลยย้อนสอนกลับไป นี่แหละฮะ นอกจากนั้นเนี่ยนอกจากพรรคนอกจากคุณเจี๊ยบแล้วเนี่ยพรรคก้าวไกลเองที่เรียกว่าก็ต้องเป็นต้นสังกัดนะ
ค่ะ
ก็เคยเคลื่อนไหว
เรื่องนี้ตลอดแหละไม่ว่าจะเป็นแบบว่าหยุดคุกคามประชาชนเรียกร้องให้หยุดพฤติกรรมคุกคามประชาชนเนี่ยโดยคุณชัยธวัฒน์ หรือแม้กระทั่งคือก่อนหน้านี้ก็จะมีกลุ่มแกนนำเยาวชนใช่ไหมหมู่ม็อบ 3นิ้วก็ออกมาขับเคลื่อนไหวพรรคก้าวไกลนี่แหละก็จะคอยออกมาพูดคำนี้ตลอดเวลาว่าหยุดคุกคามประชาชนหยุดคุกคามเยาวชน
ครับ เนี่ย คุณชัยธวัฒน์ยังเคยพูดไว้เลยแต่วันนี้พอเกิดเคสของคุณเจี๊ยบอมรัตน์เนี่ย
เรายังไม่ค่อยเห็นนะ
ได้เห็นไหมได้มีการออก action หรือยังว่าคุณเจี๊ยบอมรัตน์หยุดคุกคามประชาชนหยุดคุกคามคุณปีใหม่ปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่ามีหรือยังเนี่ยเคยสสก้าวไกลเคยชู3นิ้วในสภาบอกขอให้หยุดคุกคามประชาชนขอให้ยกเลิกม.116
ค่ะ
บอกว่าเป็นเครื่องมือของรัฐบาลที่คุกคามประชาชนให้ยกเลิกกฎหมายที่เขาเข้าใจว่ามันเป็นการคุกคามประชาชน
อืม
แบบนี้
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เองเนี่ยมีคนดังมากมายนะฮะช่วงที่มีการ call out น่าจะพอจำกันได้นี่ยกตัวอย่าง
ศิลปินนักแสดง
เขาก็เรียกร้องว่าเห็นไหมเสรีภาพเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ทุกคนสมควรจะได้รับอย่างเท่าเทียม
ค่ะ
ทุกคนมีสิทธิที่จะพูดที่จะแสดงความเห็นแค่เห็นต่างไม่ได้แปลว่าผิด
หรือคนที่คิดต่างไม่ควรถูกคุกคามแต่ควรถูกรับฟัง
เราใช้กับคุณปีใหม่ได้ไหมเห็นไหม ก็เขาก็เห็นต่างอ่ะคือพูดง่ายๆเขาอ่ะถ้าพูดให้ตรงก็คือเขาไม่ชอบอ่ะ
เขาคิดเห็นไม่เหมือนกันแต่เขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะถูกคุกคามแบบนี้
เนี่ยเห็นไหมเหล่านี้ก็เลยต้องถูกขุดขึ้นมาแล้วก็ <laughs> ย้อนกลับไปแล้วว่าเอ๊ะตกลงสังคมไทยของเราเนี่ยจะยังไงกันแน่ใช่ไหมในวันนั้น
ค่ะ
ก็ออกมากันเยอะ
แต่วันนี้
ในวันนี้พอมันมีประเด็นก็ เหมือนจะเงียบนะ
คือด้วยความเคารพเราไม่เห็นการออกมาพูดของคนที่มีอิทธิพลนะศิลปินนักแสดงอินฟลูเอนเซอร์เรายังไม่เห็นแบบนี้เลย
ครับ เขาอาจจะบอกว่ามันเป็นประเด็นเล็กมั้งเป็นเรื่องคนสองคนไงก็เหมือนผู้หญิงสองคนทะเลาะกันอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่ไม่พูดไม่เป็นไรมีคนพูดฮะคุณเคสามถุย
ค่ะ
คุณเคสามถุยเนี่ยไปยื่นหนังสือที่สภา
ค่ะให้กับคุณ
ใช่ไหม
สมคิดเชื้อคงเป็นคนรับหนังสือ
ซึ่งเขาเนี่ยบอกว่าเรียกร้องไปถึงพรรคก้าวไกลที่พรรคบอกว่าเป็นพรรคของคนรุ่นใหม่เรียกร้องความเท่าเทียมสิทธิเสรีภาพแล้วก็เรียกร้องเรื่องการยกเลิกมาตรา112เอาตรงนี้ก่อนกฎหมายอาญามาตรา112คือแปลเป็นภาษาบ้านๆก็คือเป็นกฎหมายที่คุ้มครองการหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์
ค่ะ
การหมิ่นประมาทคือการรายการใส่ความการให้ร้ายการตัดต่อภาพทำอะไรก็ตามที่เป็นข้อมูลเท็จถ้าเปรียบเทียบกับกฎหมายของบุคคลทั่วไป
การพูดเท็จ หมิ่นประมาท
ก็หมิ่นประมาทเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะ
ซึ่งการกระทำของคุณปีใหม่ปีใหม่ อาจจะเข้าข่ายการหมิ่นประมาทคุณเจี๊ยบอมรัตน์ ซึ่งก็มีกฎหมายรองรับ
ค่ะ
กฎหมายที่สามารถจะเอาผิดหรือเอาจัดการได้หรือถ้า เรียกว่าหมิ่นประมาทหรือพูดถึงไม่ได้แล้วเหตุใดก้าวไกลถึงเคลื่อนไหวว่าจะต้องยกเลิก มาตรา112คือมันเห็นไหมมันย้อนแย้งกลับไป K3 ถุย เสื้อแดง ก็เลยจับตรงนี้เลยฮะ เห็นไหมฮะกฎหมายมาตรา112เนี่ยเพื่อเปิดโอกาสให้วิพากษ์วิจารณ์สถาบันแต่ประชาชนกลับไม่สามารถวิพากษ์วิจารณ์พรรคได้ จึงขอส่งเสียงไปถึงนายธนาธรนางสาวพรรณิกา นายพิธาว่าจะรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไร คุณเคสามถุย FC เสื้อแดงเหมือนกัน
ค่ะ
ก็ take action ออกมาอย่างนี้
แต่ด้วยความเคารพนะบางทีเราเห็นจริงๆเวลาที่มีใครพูดถึงพรรคหรือบุคคลในพรรคเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดว่ามีการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยส่วนใหญ่พรรคเองเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้แหละคือจะไม่ออกมาขับเคลื่อนไม่ได้ออกมาอะไรคือจะออกมาฟ้องร้องด้วยซ้ำไป
เนี่ยด้านหลังที่ต้องเอามาให้ดูคืออันนี้เป็นข่าวเก่านะฮะก็คือ7
ค่ะ
กุมภาพันธ์ปี 61 เพื่อไทยออกแถลงการจี้รัฐหยุดละเมิดสิทธิเสรีภาพคุกคามประชาชนที่เห็นต่างที่เอาข่าวนี้มาให้ดูก็คือว่าวันนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นคุณปีใหม่ปีใหม่เนี่ยได้ชื่อว่าเป็น FC ตัวยง
ของเพื่อไทย
เป็นแดงตัวแม่วันนี้พูดได้ง่ายเธอกำลังถูกเรียกว่าคุณเจี๊ยบก็เอาคืนเธอ แล้วพรรคเพื่อไทย
เรายังไม่เห็นการ take action แบบชัดเจนของพรรคเพื่อไทย
ทั้งที่ก่อนหน้านี้เพื่อไทยเองก็ไม่ชอบพูดง่ายไม่ชอบนะ
ค่ะ
การคุกคามประชาชนที่เห็นต่างเนี่ย แต่ตอนนี้พูดง่ายๆคนที่อยู่ในสังกัดของก้าวไกลกำลังคุกคาม FC ของเพื่อไทยอยู่หรือเปล่าแต่เพื่อไทยก็
ค่ะ ยังเงียบอยู่ยังไม่เห็นเอางี้เนี่ยยังไม่เห็นความเคลื่อนไหวที่ชัดเจนสักเท่าไหร่
เงียบ อันนี้ก็แปลก เห็นไหมฮะนอกเหนือจากนี้กับใบที่คุณเจี๊ยบอมรัตน์คุณเจี๊ยบอมรัตน์เนี่ยนอกจากที่ก่อนหน้านี้เห็นไหมเคลื่อนไหวว่าอยากหยุดคุกคามประชาชนแล้ววันนี้เธอถูกตั้งคำถามกลับไปเสียเองว่าอมรัตน์นั่นแหละหยุดคุกคามประชาชนยังมีพฤติกรรมนะฮะที่เรียกว่า พูดเกี่ยวกับสถาบันในลักษณะที่ว่า จะต้องแก้ไขหรือว่ายกเลิกมาตรา
มาตรา 112
112 ให้ได้ยกตัวอย่างเนี่ยในการดีเบตเมื่อวันที่ 24 เมษายนต้นปีที่ผ่านมาตอนหาเสียงอ่ะ
ค่ะ
ก็ไปเวทีหนึ่งของThe Standard เนี่ยครับมีกัน 4 คนแต่ไฮไลท์เนี่ยก็คือการต่อมวยกันระหว่างคุณเจี๊ยบอมรัตน์กับมาดามติ่งมัลลิกา
โอ
ให้ฟังก่อนว่าคุณเจี๊ยบอมรัตน์วันนั้นเนี่ยพูดอะไรฟังดูฮะ
้
ไหนๆเปิดมาแล้ว112ตกลงแก้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ถ้ายังไม่ได้แก้แล้วจะพูดได้ไหมคะ ก็นี่แหละมันเป็นกฎหมายที่ปิดปากนะคะ
ครับ
เราจะพูดได้เสมอกันไหมคะระหว่างพิธีกรแล้วก็ทุกท่านที่นั่งตรงนี้กับดิฉันเราจะพูดได้เสมอกันไหม
ครับ
ถ้ามันยังมีกฎหมายตัวนี้อยู่นะคะกฎหมายตัวนี้น่าสังเกตค่ะ อย่างคนที่ได้รับรางวัลกวางจูเพื่อสิทธิมนุษยชนเช่นไผ่ดาวดินนะคะหรือว่าอานนท์นำพานะคะได้รับรางวัลนี้ที่เกาหลีใต้ซึ่งเป็นรางวัลที่อยู่เอาชื่อนี้ไปอยู่ในหอเกียรติยศเลย
ครับ ครับ
นะคะเชิดชูว่าเป็นนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยมันต้องตั้งคำถามไหมคะว่าคนที่องค์กรระหว่างประเทศเนี่ยระดับนั้นเนี่ยให้รางวัลมอบรางวัลให้เป็นนักสู้เพื่อประชาธิปไตย
ครับ
แต่ประเทศเราคนสองคนนี้กลายเป็นนักโทษอยู่ในเรือนจำในข้อหา
ครับ
112 และคำถามจากนานาชาตินะคะที่เราตอบไม่ได้ว่ากฎหมายนี้เป็นกฎหมายที่
เพราะฉะนั้นขณะเดียวกันเนี่ยกรณี112มันเป็นกฎหมายทางด้านความมั่นคงและที่สำคัญที่สุดก็คือถ้าเราไม่แตะ สักอย่างหนึ่งและถ้าเกิดไม่ได้ไปยุ่งสักอย่างหนึ่งนะคะ
ครับ
ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในเรื่องของการทำผิดกฎหมาย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อสักครู่คุณอมรรัตน์บอกว่า เราพูดได้เสมอกันคุณจะเสมอเจ้าเลยเหรอ
อืม
คือเราพูดได้เสมอกันขณะนี้ทุกคน4คนเนี่ยนั่งพูดตรงนี้เสมอกันแต่เรามีกฎหมายหมิ่นประมาทส่วนบุคคลเนี่ยค้ำอยู่ถ้าดิฉันด่า
ครับ
คุณอมรรัตน์
เออ
และผิดกฎหมายหมิ่นประมาท
อย่าด่ากันจริงๆนะฮะ
และผิดกฎหมายหมิ่นประมาทฉันด่าคุณคุณก็ไปแจ้งความฉันอยู่ดี
ครับ
ฉันด่าคุณคุณก็ไปแจ้งความฉันอยู่ดีฉันด่าคุณคุณก็ไปแจ้งความฉันอยู่ดีนี่คือกฎหมายหมิ่นประมาทดูแลบุคคลทั่วไป
อ่า
เดินดินทั่วไปเนี่ย
ฮะ
ฉันโดนหมิ่นประมาทคุณยิ่งลักษณ์เคยหมิ่นประมาทฉันน่ะฉันไปหมิ่นประมาทคุณยิ่งลักษณ์เขาก็ฟ้องฉัน5ปี
อืม อืม
แล้วฉันก็ชนะคดีแล้วฉันก็เสียเวลาไปตั้ง5ปีนี่คือกฎหมายหมิ่นประมาทที่ดูแลบุคคลทั่วไปฉันเป็นแค่มาริกาฉันมีกฎหมายหมิ่นประมาทดูแลฉันเลยอ่ะ
โอ้โห
Top form ไหม คิดถึงนะ
คิดถึงนะใช่ใช่คิดถึงพี่ติ่งตอนนี้ไปติดตามใน TikTok ได้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่พูดไว้คือกฎหมายหมิ่นประมาทอันนี้สำคัญมากใครอะไรกันเนี่ยคุณก็หยุดการคุกคาม
ครับ แล้วคือมันมีกฎหมายหมิ่นประมาทอยู่เรียกว่าถ้าคุณรู้สึกว่าคุณถูกหมิ่นประมาทคุณสามารถใช้กระบวนการทางกฎหมายเอาผิดหรือว่าเรียกความยุติธรรมให้กับตัวเองได้วันนี้คือพูดง่ายๆว่าสิ่งที่คุณปีใหม่ปีใหม่เนี่ยได้โพสต์ใน Facebook เยอะแยะมากมายเนี่ยถ้าคุณเจี๊ยบมองว่าอุ้ยบ่ายถึงฉัน
อ่า
ฉันรู้สึกว่าฉันเนี่ยได้รับการหมิ่นประมาทก็มีสิทธิ์ที่จะใช้กระบวนการทางกฎหมายไปจัดการแต่คุณเจี๊ยบก็บอกว่ามันช้านั่นนู่นนี่ก็มีสารพัดเหตุผลอันนั้นก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของคุณเจี๊ยบ
ค่ะ อืม
แต่ใดๆก็คือที่ฟังเมื่อกี้ แล้วกฎหมายมาตรา112ที่ก็เป็นกฎหมายห้ามหมิ่นประมาท สถาบันเหมือนกันเหตุใดถึงอยากให้แก้ไขเหตุใดถึงอยากให้ยกเลิก
ค่ะ อืม
ไม่ให้มีเพื่อที่ต้องการได้พูดให้เสมอกันแล้ววันนี้คนที่เรียกว่าเขาก็พูดถึงคนเจี๊ยบอ่ะ
เห็นต่างวิพากษ์วิจารณ์
เขาก็ไม่อาจจะไม่ชอบมุมนี้เขาก็เลยทำภาพอย่างนั้นหรือทำภาพอย่างนี้คุณเจี๊ยบก็ไม่โอเคนี่ คุณเจี๊ยบก็ใจบางเหมือนกันนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ ถูกต้องแล้วทำไมถึงกลายเป็นว่ายังมีการพูดถึงประเด็นเรื่องนี้112มาตลอดเวลานะก็อันนี้ก็อาจจะต้องให้คุณเจี๊ยบส่วนหนึ่งก็คือทัวร์อาจจะไปลงเยอะด้วยไงช่วงนี้อาจจะหยุดหน่อย
ครับ แต่เขาก็บอกว่าก็ยอมรับนะกับอะไรมันจะเกิดก็เกิดแล้วก็เรียกว่าพรรคก้าวไกลจะจัดการอย่างไรหรือว่ารองประธานสภาคนที่หนึ่งหมออ๋องอาจจะ
จะว่ายังไง
เอาออกจากตำแหน่งที่ปรึกษาก็แล้วแต่พร้อมรับทุกอย่างแต่ใดๆก็คือว่าคิดว่าทำไปแล้วเนี่ยคุ้มค่าเป็นไฟฉาย
ค่ะ ไฟฉายสองทางพูดถึงพรรคก้าวไกลมีอีกหนึ่งประเด็นเรื่องของคุณช่อพรรณิกาเนี่ยนะคะกรณีที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตมันมีบางช่วงบางตอนบางข้อเท็จจริงที่อาจจะหายไปเดี๋ยวช่วงหน้าจะไปขยายเรื่องนี้ว่าจริงๆแล้วเรื่องของจริยธรรมนั้นมันเป็นการลงดาบเป็นการประหารทางการเมืองใช่หรือไม่พักกันสักครู่ค่ะ
ครับ